เฮ้ย น่าจะเป็นปูเสฉวนเด็ก
เสียงเป็นไงพี่ปูเสียงเป็นไงครับ
เสียงเสียงเขาจะแบบว่า อ่า เนี่ยแหละคุณนาย ที่เราทำงานเหนื่อยยากตากตำเนี่ย
แล้วเรา
ก็เพราะสิ่งนี้เนี่ยนะ เราเตรียมอะไรบางอย่างมาให้เธอด้วย
ถามจริง
ใช่ นี่ นี
เฮ้ยอัน่นี้ไม่รู้จริงๆนะ
เปิดเปิดเปิด สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆเพลินดีนะครับ เอาแล้ววันนี้เนื่องจากเร็วๆนี้นะครับกำลังจะเป็นโอกาสพิเศษของคุณนายบีมข้างหลังนี้นะครับนี่คุณบีมแต่งตัวอยู่เหรอ
ใช่แล้ว
แต่งตัวไปไหนกินข้าวหรืออะไรไปไหน
สั่งข้าวมากินค่ะ
แต่งตัวเพื่อสั่งข้าวมากินนะครับ เร็วๆนี้เนี่ยจะเป็นวันเกิดของคุณบีมจริงๆแล้วทุกๆปีผมก็จะแอบมีเซอร์ไพรส์บ้าง ปีนี้เนี่ยเอาเป็นว่าปีนี้ผมไม่เซอร์ไพรส์เลยแล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะถามตรงๆเลยว่านางอยากได้อะไร
ค่ะ
อยากได้อะไรฮะ
ทีนี้อยากไปเที่ยว
โอ้สถานการณ์ไม่ค่อยดีจะไปเที่ยวเหรอ
ใช่อยากไปเที่ยวทะเลอยากไปแบบถ่ายภาพบรรยากาศวิวสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
ไปเที่ยวทะเล
ใช่
ทะเลกรุงเทพ
ทะเลวิวสวยๆอะค่ะคุณยุค่ะ
<laughs> เอางี้เดี๋ยวไป พักที่สวยๆ เห็นวิวทะเลกว้างๆ โอเคไหมดินเนอร์บนเรือด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจัดให้โอเคไหม
โอเค
อ่าโอเคถ้างั้นเก็บเสื้อผ้าเลย
อ่ะเก็บจริงๆดิฉันเปิดตู้เลยนะคุณยุ่งนะ
เอาเก็บเลยอ่ะไปเก็บเสื้อผ้า
อ่ะจัดเลยนะ
อ่าเดี๋ยวจัดให้เออปีนี้ไม่ไม่มีเซอร์ไพรส์นะครับบอกก่อน
จัดเลย
ลองดู
จัดไป
โอเคเดี๋ยวจัดให้คุณบีมสักหนึ่งทริปแล้วกันนะครับ
ว้าวว่าจะว้าวแค่ไหน
รักษาระดับกันด้วยพวกมารักษาระดับกันด้วยไปเออโดนไหม วิ่งโดนเออทันไหมทันไหมยังทันอยู่ยังทันอยู่โอกาสยังเยอะ
แล้วเราก็ได้มาถึงนะคะ
ไปยืนทาบอยู่ตรงนี้เข้าให้ทาบข้างบนวันนี้เรามาพักเป็นห้อง Family Room นะครับ ซึ่งห้อง Family Room ก็ว้าว เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ภายในห้องพักนะครับที่ Royal Beach View พัทยานะครับ ซึ่งพอดีว่าเราได้ดีลพิเศษนะครับจากทางโรงแรมมีทางผมเองนะครับ แล้วก็น้องจูนน้องจูนก็เป็นเจ้าของเพจไปกับโกนะครับ รวมถึงวันนี้เนี่ยไปกับโฉด้วยนะครับ
ไปกับโชค
มีน้องโฉไม่รู้โฉโฉ
สวัสดีครับผม
ช่องอะไรนะช่อง
วอล์กของโฉแชร์โลโฉแชร์โลครับผม YouTube
อ่าโฉเชโลนะครับ อันนี้ไปกับไปกับโก อันนี้โฉนี่ก็เลยไปกับโฉนะครับสองเพจเขารวมกัน
โช แชร์โล อ๋อ
นะครับอ่าส่วนของเราก็เพลินของเราก็เพลินๆมาของเรานะครับ ซึ่งอ่ะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าผมเนี่ยวันนี้มาตามใจคุณบีมหนึ่งวัน แต่ว่า
ค่ะ
อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามีดีลไว้เบื้องต้นว่ามาถึงที่นี่แล้วเนี่ยตอนแรกเราจะไปมีการตกปลากันกลางทะเล แล้วก็มีการดินเนอร์กันกลางทะเลเลยอะไรเงี้ยนะครับ แต่พอดีว่ายอมรับตรงๆนะครับ เรามาช้าไปครับ
เราจะตกเรือเรียบร้อยนะคะตอนนี้
<laughs> ไม่ทันเรือเรือออกไปแล้วนะครับ
เสียใจมากเลยอ่ะเสียดาย
ก็เลยโอเคไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราดูห้องพักแล้วก็เดี๋ยวลงไปดูสระว่ายน้ำ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวลองหากิจกรรมอื่นๆทำเดี๋ยวพามาดูห้องพักก่อน คือห้องเนี่ยที่ได้มาวันนี้ก็คือจะเป็นห้องแบบเป็น Family Room นะครับสองห้องนอนแต่ว่าห้องนอนฝั่งนู้นก็จะ match room กันไปกับ living room ด้วยเลย ส่วนห้องข้างในนี้ก็จะเป็นห้องแบบเตียงเดี่ยว นี่แล้วก็มีห้องน้ำข้างในนี้ ห้องน้ำใหญ่มากอะ ห้องน้ำใหญ่คือแบบว่าปูที่นอนนอนได้เลยเนี่ย
นอนได้เลยซึ่งคืนนี้คุณโยงจะนอนในห้องน้ำนะคะคืนนี้
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเราจะนอนในนี้นะฮะ
ชอบโซนนี้
อ่าเขาจะชอบแบบว่ากระจกใหญ่ๆนะ
เราก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งคืนนะคะ แจ้งเกิดเลยนะคะจุดนี้เป็นจุดแจ้งเกิดสำหรับสาวๆเนาะ
แจ้งเกิดไม่เป็นอำเภอเหรอ
<laughs> ไม่ไม่สิคนละเกิดกันสิ
ฝั่งนี้นะครับก็จะมีเตียงเป็นเตียงคู่นะครับนี่ชอบอันนี้เขาแบบใส่ใจรายละเอียดเพราะเป็นช้างน่ารักน่ารัก รวมถึงตรงนี้ก็จะเป็น living room อะเนาะซึ่งในโซนนี้ก็จะมีนี่เลยครับเป็นเคาน์เตอร์บาร์อ่าก็มีตู้ยงตู้เย็นอะไรพร้อมเลยนะครับทางเข้าอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็ก็จะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งของทาง living room อยู่ฝั่งนี้ นะครับ สวยงามนะเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ข้างนอกนี้ก็จะเป็นระเบียงซึ่ง
เป็นวิวค่ะ
ระเบียงนี่ก็จะมองเห็นวิวทะเลฝั่งนู้นนะครับวิวทะเลอยู่ฝั่งนู้นเดินเลาะๆตรงนี้ไปแล้วก็ ไปเล่นน้ำได้ตรงนู้น ไป
ไป
ลุยต่อไปดูสระว่ายน้ำกันไปครับ เป็นไงคุณนายบรรยากาศโอเคไหม
ชอบ
ได้อยู่ใช่ไหม
ใช่
เอ้ยถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นเรือแต่ว่าบรรยากาศตอนเย็นก็ถือว่าโอเคที่ริมหาดพัทยาแล้ว feel ช่วงนี้คือคนไม่เยอะมากด้วยนะซึ่งหาดเนี่ยฮะคนก็จะบางตาแล้วก็
สนใจแต่หอย
สนใจแต่หอยอ่ะ
เนี่ยเขาออกมาจริงๆเห็นไหมเขามาฟังคุณว่าคุณพูดว่าอะไร
เอาปล่อย ฮัลโหล สวัสดีสวัสดีพี่ปู
เฮ้ยออกมาจริงๆนะเนี่ยอ้าวเห็นปะ
เฮ้ยน่าจะเป็นปูเสฉวนเด็ก
เสียงเป็นไงพี่ปูเสียงเป็นไงครับ
เสียงเสียงเขาจะแบบว่า อ่า ปูเสฉวนเด็กจะร้องพักสายตาเธอนะ
ไม่ใช่อันนั้นมันปูอันนั้นมันปูพงศิษฐ์ไม่ใช่แล้วกลับมาก่อน
คนดี เอาเหรอปูเสฉวนเนี่ยจะร้องว่าแค่อยากให้รู้ไว้
อ่าถูกต้อง
ฉันเอาถูกเฉย
ใช่ป่ะ
ถูกเฉยไอ้บ้าไปกลับบ้านนะลูกนะไป
ไม่ใช่เหรอ เอากลับบ้านเราด้วยสิ
กลับบ้านเราอะไรล่ะเขาอยู่ที่นี่
น่ารักเนาะ
ไปเลย เราจะมาสาธิตวิธีการเล่นน้ำแบบเด็กยุค เก้าสิบ กันนะครับ
ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ
อยากกินไข่ปิ้ง
ใช่อยากกิน
นึกถึงสมัยสมัยเรียนก็
สมัยละอ่อน
กินไข่
ไข่อะไร
ไข่ปิ้งไง
อ๋ออ๋อ
เนี่ยแหละคุณนายที่เราทำงานเหนื่อยยากตากตำเนี่ยก็เพราะสิ่งนี้เลยนะเราอยากจะบอกเธอเลยว่า
แล้วเรา กิน มันมีเปลือกอยู่
ที่เราอดหลับอดนอน
เพื่อสิ่งนี้
หามรุ่งหามค่ำเพื่อจะพาเธอมาดินเนอร์ในบรรยากาศแบบนี้นะ
อ๋อกับไข่ปิ้งเละๆแบบนี้
เนี่ย ดินเนอร์ของเราก็ชิวๆนะครับหลังจากที่เราก็ได้ทานอาหารดินเนอร์หรูๆของเราริมหาดไปเรียบร้อยนะครับ
ไข่ปิ้ง <laughs> ไข่ปิ้งนะคะ
เออแต่ว่าวันนี้เราก็มีเซอร์ไพรส์พิเศษมาให้คุณบีมด้วยเราเตรียมอะไรบางอย่างมาให้เธอด้วย
มีอะไร ถามจริง
ใช่นี่นี
เฮ้ยอัน่นี้ไม่รู้จริงๆนะ
เปิดเปิดเปิด
กับกับคุณยุ่งนี่ต้องเตรียมขำรออะไรอย่างเงี้ย
เป็นสิ่งเป็นสิ่งที่คุณบีมชอบด้วย
ถามจริง
ใช่ว้า
ว้า ดูนะคะดูนะคะเป็นแบบนี้ด้วย
เป็นสิ่งที่เขาชอบแล้วผมบอกเลยว่าเขาต้องได้ใช้มันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอ่ะ
บ้าบ้าจริงๆเลยอ่ะทำไมเป็นแบบนี้อ่ะทำไมเป็นคนแบบนี้
กุชชี่เลยนะ
คุณดูอะไรเนี่ยคุณดูอะไรอ่ะ
อะไรเทเทออกมา
พี่โดโบโอ้โหนึกถึงพี่โดโบ
นี่มันกล้วยกวนกุชชี่เลยด้วย
ตายแล้วคุณยุ่งอะไรเนี่ยคุณเล่นใหญ่ตลอดเลยอ่ะทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
อ้าว ก็เห็นคุณชอบแล้วก็เลยจัดมาให้เป็นแพ็คเซตเลยเซอร์ไพรส์พิเศษ
อุตส่าห์มาขนาดนี้แล้วก็ต้องกินซะหน่อยนะเดี๋ยวแกะโชว์เลยแล้วกัน
อ่ะ อ่ะริมหาด
เป็น moment ที่ลืมไม่ลงจริงๆนะคะ moment นี้
รีวิวทะเลดูวิวเนี่ย รีวิวอันนี้เมื่อกี้เรากินแบบกินแบบ
เต็มปาก
warm
อร่อยมาก
เดี๋ยวเราไปกินแบบจริงจังเป็นร้านอาหารที่คุณบิมเวลามาที่นี่ทีไรก็ชอบมากินที่นี่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัว
ชอบ ใช่แล้ว
แล้วไปกินข้าวแบบจริงจังกัน
ค่ะ
ไปครับ
ป้า หิวแล้วอ่ะ
ถามคุณบีมนิดนึงว่ามาร้านหรูขนาดเนี้ย เธอยังสั่งส้มตำกินอีกเหรอเนี่ย
มันเป็นเมนูนี่ signature ของร้านเขาเลยนะรู้ป่ะ
ใช่เหรอ
ตำข้าวโพดเป็น signature ของร้านนี้เลยนะจะบอกให้
ใช่เหรอ อาหารทะเลริมทะเลด้วยนะกินส้มตำเนี่ยนะ
ใช่อร่อยนะชิมไปแล้วนะอร่อยมากจริงคุณต้องลองชิม
อ่ะ คืออ่ะผมคือผมตามใจเขาวันนี้นะ
นี่ดูเมนูบ้านๆขาดไม่ได้นะไข่เจียว
ก็ ไข่เจียวเนี่ยอะ มาร้านหรูขนาดนี้อะคุณสั่งไข่เจียวอย่างเงี้ย
<laughs> สุดนะเมนูนี้
คุณสั่งตำส้มตำอย่างเงี้ย
สุดนะจะบอกให้นะ
เออ ห่อหมกเนี่ยเข้าใจได้โอเคเนี่ยปลาหมึกเงี้ยเข้าใจได้โอเคส้มตำเนี่ยเหรอ
เออ อ่ะเดี๋ยวเราจัดชุดใหญ่
อ่ะเดี๋ยวรออาหารแป๊บหนึ่งนะฮะ
<laughs> ใช่
我这个，我这个，我这个，我这个哎呀，我的个，我走，我的个鬼打啊！
สนใจหน่อย
我说，这个我的个鬼打啊，我这个。และแล้วเช้าที่สดใสก็มาถึงนะครับ ตอนนี้ทางโรงแรมก็มีการจัดเป็น breakfast นี่วางบนโต๊ะเรียบร้อย
น่าทานมาก
แล้วก็มาเสิร์ฟเราถึงห้องเลย อันนี้ต้องบอกว่าเป็น best service จริง ๆ นะครับเข้ากับในช่วงเวลานี้สุดๆ
ค่ะ
เลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะรู้กันอยู่แล้วว่า breakfast เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะไปทานกันที่ล็อบบี้โรงแรม จุดทานอาหารของโรงแรม วันนี้ฮะมาเสิร์ฟกันถึงห้องเลย หน้าตาสวยงามแล้วก็แบบน่ากินมากอืม
คือเดินออกมาจากห้องนอนก็เจออาหารแบบนี้เลยเนาะ
เขามาเสิร์ฟถึงห้องเลยเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราคงต้องไป
โอ้
breakfast ก่อนนะครับ ขออนุญาตกินก่อนละกันนะครับ ขอบคุณทางโรงแรมด้วย
ทานด้วยกันนะคะ
ขอบคุณโรงแรมด้วยนะฮะ
ค่ะ
อ้าวลุยไป มา และแล้วนะครับทริปของเราวันนี้ก็สิ้นสุดลง เป็นทริปตามใจคุณนายเนี่ยหนึ่งรอบหนึ่งทริป เป็นยังไงบ้างคุณนายจ๋า
ค่ะ ชอบมากเลยค่ะ happy มากๆเลยนะคะอยากให้มีแบบนี้บ่อยๆเนาะ
โอเคนะ อาจจะเดินทางมาด่วนนิดนึงเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็คุยปุ๊บก็มาปั๊บเลย
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ <laughs> อาจจะไม่ได้ไม่ได้ล่องเรือก็ไม่เป็นไร ครบไหมทริปนี้
ครบเลย
ครบแล้วอย่าเลิกนะ
<laughs> เฮ้ย
ทริปนี้นะครับต้องขอบคุณด้วยสำหรับที่พักน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับ
นี่เลยนะคะ
Royal Beach View พัทยา ใครที่มาพัทยาก็อย่าลืมมาพักที่นี่นะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
อยู่บริเวณพัทยาใต้หรือว่าแถวแถวเขาพระตำหนัก แล้วก็ห้องพักนี่เยี่ยมเลย แล้วก็ติดหาดด้วยนะ มาเข้าพักที่นี่สามารถเดินเนี่ยนะฮะลงไปที่บริเวณชายหาดนี่ไม่กี่สิบเมตรเอง
ใช่
เอาและสำหรับทริปนี้ก็น่าจะครบเสร็จที่เรียบร้อย วันนี้เป็นไงบ้าง
ชอบ happy ค่ะไม่ลืมแน่นอนนะคะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์พิเศษเป็นไง
ใช่เซอร์ไพรส์ชอบค่ะเป็นที่ระทึกมากเลย <laughs> เป็นเป็นที่น่าระลึกเก็บไว้เป็นที่ระลึก
<laughs> โอเค อ่ะวันนี้ไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าวันนี้บ๊ายบาย
ใช่ บ๊ายบาย
เห็นเพลงไม่ได้เลย